สวัสดีค่ะทุกคนไม่เป็นจะพาคุณลงไปหาหมอหรือว่าไปบำบัดกายภาพคือบำบัดรักษาดูซิว่าแกจะทนได้แค่ไหนแกกลัวจนตัวสั่นเลยค่ะมาชมกันได้เลยค่ะพอคุณลุงเข้ามาเขาก็ถามประวัตินิดหน่อยค่ะ Hvordan står det til, da? Det I stort sett så syns jeg det står bra til. Ja. Det er og kaudo. Slapp slapp av der. Ja, ja. Slapp av der. der. Jeg merker da. Bare Hvor er du kjenner dette? Forad på kne her? เสร็จแล้วก็ลุกมานั่งค่ะเคบอกว่าเคปวดมากเลยแะคุณองรู้ว่าคุณ้อรองร่ครู้องรูตู้้องรูาคุณคุณต้รู่องรู้ว่้องร่าคุครู้องรู้วอง่างรู้วองราว่าต้ต่องรู้าคุณตาคุณต้้ว Så er det liksom at du må inn og kjenne litt her. altså. Ja, okay. Og så kan du tenke at du skal jobbe Sla ja, Slappe av Ikke sant? For du ser her nå, mm. så er vi forbi 90 grader. Mm. Ikke sant? Så det er liksom inn i restriksjonen mm. og ut igjen. Og Det er lettere for meg å gjøre det her. Nei, her. Hvis du tenker på en måte at du skulle tøyd på tommelen din her. da. Ja. Så ville det liksom vært at jeg går jo ikke og banker løs her. Nei. Men det er liksom Inn hvor det er stivt, og ut. Mm. Ikke sant? Mm. Så sitte på en høy stol eller et eller annet, ja. så blir det her lettere å få til, altså. Ja. Men du kjenner jo at når jeg jobber her nå, så slipper mm. jo bevegeligheten opp når vi gjør det. Mm. Men dilemmaet er på en måte at hvis du ikke utfordrer det her, så blir det ikke mulig. <laughs> jo, altså Mest sannsynligvis bare pga. tid også, så ville det blitt bli bedre. Men du må liksom inn og jobbe med Det her, altså. Mm. Det kommer ut. Det er litt vanskelig når du er der, mm. men du bare liksom Hold hofta til deg og bare la beinet hvile. Det kan være fint for bøyen. Du må แล้วก็สาธยายให้แกทําอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยให้แกดูเสร็จแล้วเราก็มาปั่นจักรยานจะมาให้แกปั่นให้เขาเ่าแกนุ่มขึ้นแกกลัวมากกลัวจนเหงื่อตกเลยค่ะตอนนี้แกก็กําลังได้รับความช่วยเหลือจากการปรับจักรยานค่ะ แล้วก็มาลองลงบันไดดูค่ะเขาก็สอนบอกว่าให้ลงยังไงข้างไหนก่อนต่อไปคุณลุงก็จะมาที่นี่แล้วค่ะเขาสั่งว่าให้คุณลุงมาออกกำลังกายที่นี่ทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะ ปั่นจะชาไปเรื่อยวันนี้เป็นชั่วโมองแรกเขาจะดูแลยอย่างใกล้ชิดอย่างละเอียดเลยสาสยายให้ทำอย่างงั้นอย่างนี้หรือว่าทำยังไงให้แกจําให,จให้ได้

อ,ออก้กำลังกายเสร็จแล้วก็เดินไปที่ห้องหมอต่อค่ะเขาจะบอกอีกค่ะ ก็เป so right. ็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะสำหรับว <oh ันน um> ี้คุณลุงก็เริ่มเดินออกจากห้องคุณหมอลงบันไดอย่างระวังค่ะเราจะเข้าลิฟต์แล้วก็มานั่งข้างนอกนะคะตอนนี้ก็ถึงประตูนอกแล้วแกเหนื่อยมากแกบอกแกจะเป็นลมเหือตกเลยค่ะแกบอกแกไม่ไหว ตอนแรกจะไปดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟขาออกแกบอกไม่ไหวแกบอกว่าให้ไม่เป็นน่ะเดินไปซื้อขนมปังแล้วแกก็จะเดินช้าๆไปก่อนเนี่ยค่ะออกมาข้างนอกแล้วออกมาแล้วคะ่ะกำลังจะกลับบ้านน้ำมากเลยเห็นมาตกตกไปปล่อยนะคะเห็นไม่ค่อยชัดในกล้อง ออกมาแล้วค่เพื่อนทุกคนออกมาจากร้านขนมปังแกไม่นั่งแกเหนื่อยเมื่อกี้นี้แกจะเป็นลมเพราะว่าแกไม่เคยได้ออกกําลังกายตอนนี้แกไปไกลแล้วค่ะเดินไปไกลมากเลยแกบอกคําว่าให้ไ,ไาซื้อขนมปังให้หน่อย แกก็จะเดินนําหน้าไปก่อนตอนนี้หิมะก็กําลังตกนะคะตอนนี้ตอนเป็นไงหิมะม,มันตกน้อยมากคือมันไม่ไมไ่ตกหนักค่ะตกเบาๆมันก็เลยมองผ่านกล้องไม่ไม่เไลี่เดี๋ยวถ้ามองผ่านที่มันมืดเลยค่ะมันก็ไม่มืดนะสว่างอยู่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวไม่เป็นหันกล้องให้ดูนู่นค่ะไปไกลแล้วเดินไปไกลแล้วอา เดินหน้าไปไกลละโอ้ยกเหนื่อยินจะเป็นลมเมื่อกี้นี้แกบอกว่าิกเหนื่อยมากเลยหอบปกติร้านกาแฟร้านเนี้ค่ะแกชอบมากแล้วแกก็จะเข้าไปนั่งแต่ทีนี้แกนั่งไม่ไหวแกเข้าไปไม่ไหวจะบอกให้ไม่เป็นไปซื้อขนมปังขนมปังที่แกชอบมา้ค่ะเป็นก้อนๆไม่เป็นก็ซื้อขนมปังให้แกแล้วก็ซื้อขนมให้ตัวเองด้วยอันหนึ่งนะแกเดินตรงขึ้นนะคะ ดีขึ้นนี yeah, ่ครั้งเดียวเองและต่อไปแกก็จะออกกับมังกายทุกวันวันละชั่วโมงทุกวันแล้วต้องมาที่นี่ค่ะเป็นการเดิอนออกลังกายด้วย yeah. <Yeah. S 2> เดินแปล่งไม่เท้าบางทีลืมก็ใช้ไม่เท้านึกได้ก็ยกที่มาตกอีกรอบหนึ่งแล้วตกไม่เยอะนะคะก็จะมองเิ็นที่มาอยู่ พื้นก็จะแฉะหน่อยค่ะเพราะว่าพื้นมันเริ่มจะร้อนมันละล,ะละลายค่ะเนี่หิมตะตกเบาๆตกไม่เยอะแต่ถ้าหิมะเยอะๆดีไม่เป็นจะไปเดินถ่ายมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะนี่คุณลุงจะเดินแข็งแรงขึ้นแต่ว่าแกจะเป็นลมแกไม่ค่อยจะมีแรงเอออ่ะไปใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ